สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับวันนี้ผมมาส่งรถที่ บ้านกุมแปนะครับ อำเภอชะอวดนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ มาส่งให้น้องโด่งนะครับ เถ้าแก่ลานปาล์มนะครับ
ครับโอเคทุกคันครับ
รถตักรุ่นนี้ครับรุ่น LW156FV นะครับเป็นรถขนาด1คิวนะครับ น้องเล็กที่สุดของ XCMG ของเรานะครับเป็นยอดขายที่ดีมากนะครับมา 20 คันนะครับลงเรือมาจากเมืองจีนก็ ตอนนี้ลูกค้า จับจองกันเกือบหมดแล้วนะครับวันนี้ผมเฉพาะผมคนเดียวในเจน XCMG OCR Thailand เนี่ยผมส่งมอบ วันเดียวนะครับ3คันนะครับก็ มีคันที่1นะครับที่บ้านกุมแป นะครับ อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคันนี้ก็ตอนนี้เริ่มมาลงแล้วนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจนะครับ เพิ่มรถตักของ XCMG โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0864914246 นะครับ หรือไม่ก็ ติดต่อมาผ่านเฟซผ่านไลน์นะครับผ่านเบอร์ก็ได้นะครับลงกันอีกหนึ่งคันนี้จะเป็น อยู่ใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้านสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันนะครับ บริเวณพื้นที่นะครับ เรามาส่งนี่คือรถเทรลเลอร์ของเราจะบรรทุกมาเองนะครับ รถเราจะติดฟิล์มแล้วก็มีลัง เก็บเซ็ตอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมแล้วก็จะมีทีมช่างนะครับผู้ชำนาญงานด้าน งานซ่อมบำรุงหรืองานตรวจเช็ค สภาพบำรุงรักษารถต่างๆก็จะมี มาพร้อมนะครับ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจเพิ่มรถตัก ของ XCMG โทรมาผมที่เบอร์ 0864914246 นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ XCMG LW156FV นะครับจำหน่ายโดย OCR Thailand นะครับก็เป็นรถ ที่ มีคุณภาพณปัจจุบันนี้นะครับลูกค้ามีปาล์มอยู่เยอะมากนะครับนี่คืองานของไอ้ตัวเล็กของเราวันนี้นะครับก็สังเกตได้ ถ้ามาถึงก็คือช่างเราจะตรวจเช็คแล้วก็ปรับสภาพให้นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ
เดี๋ยวแต่พี่ นั่นแหละเตรียมไว้ ครับ ไป ได้ไปย้ายไป
มีแม่เอาต้น